รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
K S M E ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
โอกาส คือสิ่งสำคัญสู่ก้าวแรกหรือก้าวต่อไปที่ทุกคนล้วนตามหา
และเมื่อพบโอกาส คนที่จะประสบความสำเร็จก็มักคว้ามันไว้ และมุ่งมั่นกับโอกาสนั้นอย่างดีที่สุด
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
ได้เวลามาอัปเดตแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจกับ Dream Chaser กันแล้วนะครับ
ค่ะ
พี่เชื่อว่าทุกธุรกิจเลยครับน้องก้อยล้วนแต่มีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ ที่เราต้องเผชิญ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นของคู่กันเลยก็ว่าได้ใครท้อก่อนถอยก่อนก็ต้องถอยออกจากธุรกิจออกไป
อืม ค่ะ แต่สำหรับคนที่ไม่ท้อนะคะพี่อา
อืม
แต่รู้จักปรับตัวด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ
ครับ
สุดท้ายก็จะกลับมาครองใจผู้คนมากมายได้
อืม
และนี่ก็คือเรื่องราวที่ทำให้เราต้องมาตามหาแรงบันดาลใจกันถึงจังหวัดอุดรธานีในวันนี้
ครับผม กับ
กับธุรกิจบริการที่ชื่อว่าอุดรกระจกรถยนต์ค่ะคุณผู้ชม
อืม
เราไปดูกันว่าธุรกิจบริการนี้เขาทำยังไงถึงกลับมาครองใจผู้บริโภคในอุดรได้ยาวนานถึง ยี่สิบ ปี
นั่นแหละครับ
ไปสัมผัสกันดีกว่าค่ะ
เชิญครับ
เมื่ออุปสรรคเป็นเพียงบททดสอบสู่ความสำเร็จในสไตล์ของอุดรกระจกรถยนต์โดยคุณสมนชคัตธาดากุล วันนี้เราอยู่กับคุณสมนแล้วนะคะ ขอสวัสดีก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
เรื่องของการแบ่งปันเนี่ยไม่ใช่แค่แบ่งปันเรื่องของเงินเดือนอย่างเดียวสวัสดิการที่เป็นตัวเงิน
ค่ะ อืม
สวัสดิการที่ไม่เป็นตัวเงิน
ครับ
เรื่องความรัก
อืม
เรื่องความเป็นแม่ของพี่ เรื่องความเป็นพี่เป็นน้องที่เราให้เขา
ครับ
ค่ะ
ดูแลเขาเสมือนเครือญาติเนี่ยมันอยู่ในใจเรานะคะ
อืม
มันเป็น
อืม
inner ของเรา
ครับ
อยากให้พี่แตนเริ่มเล่าถึงที่มาแล้วก็จุดเริ่มต้นของแบรนด์อุดรกระจกรถยนต์ก่อน
ค่ะ อุดรกระจกรถยนต์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมาแล้ว ยี่สิบ ปี เรามาอยู่
อืม
อืม
ก่อนหน้านั้นเนี่ยประมาณสัก ยี่สิบสาม ปี ครั้งแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่ามาจากกรุงเทพทั้งคู่นะคะสามีก็คนกรุงเทพ
ค่ะ
พี่ก็คนกรุงเทพนะคะ
อืม
อืม
เนื่องจากว่าคุณพ่อของสามีมองว่าเวียงจันทร์นะคะ
ครับ
คือเมืองหลวงของประเทศลาวเนี่ยเมืองหลวงยังไงก็คือเมืองหลวง
ค่ะ อืม
วันหนึ่งเนี่ยเขาจะต้องพัฒนา
อืม
พ่อก็เลยบอกว่าอ่ะซื้อที่ไว้สามแปลงลองซิไปทำหมู่บ้านจัดสรรกัน สิ่งที่ได้จากตรงนี้ก็คือเมื่อเราจบโครงการเนี่ยการมาอยู่อุดรธานีของเรามาด้วยรถหนึ่งคัน
อืม
เสื่อผืนหมอนใบ
ครับ
อืม
พอเสร็จแล้วปุ๊บ สี่สิบ
ค่ะ
เนี่ยพี่แตนกำลังจะกลับกรุงเทพ
ค่ะ
หอบเงินที่ได้จากกำไรการทำธุรกิจบ้านเนี่ยจะกลับกรุงเทพปรากฏว่า
ค่ะ
พี่สาวค่ะเปิดโรงงานกระจกรถยนต์ แล้วทีนี้เขาเนี่ยเจอเรื่องของค่าเงินบาท
อืม
อื
เนื่องจากว่าพิษ
อืม
ม
เศรษฐกิจในเรื่องของการประกาศค่าเงิน
ตอนนั้นคือต้มยำกุ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คะอืม
ใช่
ก็ทำให้เขาประสบปัญหาเขา
ครับผม
อืม
ก็โทรมาเลยว่าอยากจะให้แตนอยู่ที่อุดรธานีต่อไปนะ
อืม
อืม
คะแล้วก็ช่วย
อืม
เปิดร้านกระจกเพื่อที่จะเอาสินค้าของเขาเนี่ยมาขยายให้กับภาคอีสานทั้งหมด
ค่ะ อ่
อื
อ่า
า
ม
นี่คือจุดเริ่มต้น
อืม
แล้วตอนนั้นเนี่ย เอ่อ พี่แตนรู้สึกยังไงครับว่าแบบ โอ้โฮ ฉันจะทำได้เหรอ ธุรกิจกระจกรถยนต์
อ๋อ ต้องบอกว่าสบายมากเออมั่นใจ
อืม
โอ้
ขนาดนั้น คืออย่างนี้ เล่าให้ฟังย้อนกลับไปนิดนึงเลยคือในตอนที่เรียนปอตรีเนี่ยได้มีโอกาสช่วยพี่สาวคนนี้
ครับ
อ่าเปิดร้านกระจกรถยนต์
อืม
คือร่วมมาด้วยกันเลย เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
ครับ ก็คือเติบโตมาด้วยกันเลยครับผม
ต้น ใช่เราก็จะเห็นว่าพี่สาวเนี่ยเริ่มจากอะไรนะคะ
ครับ
อือหือ
พอเราเขาเรียกว่า learning by doing
ครับ
เป็นคนไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆคือในการที่ลงมือทำอะไรแล้ว
อืม
ค่ะ
ต้องสู้ให้สุดฤทธิ์นะคะ
ครับผม
อืม
ถึงแม้จะเป็นร้านกระจกรถยนต์
ครับ
เราไม่ได้กำหนดที่ว่าเราเนี่ยจะไปแข่งกับร้านกระจกรถยนต์ที่อยู่ตามข้างถนนทั่วไป
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
สิ่งที่ลูกค้าต้องการเห็นรถของเขาซึ่งมีราคาแพงเนี่ยมีมืออาชีพมาดูแล
ครับผม
ค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะไปไหนกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นศูนย์บริการ เพราะ
ครับผม
อืม
ฉะนั้นการทำร้านของพี่ก็มี positioning ที่ต้องคิดว่าเราจะต้องทำตัวให้เหมือนศูนย์บริการที่ลูกค้าเข้ามาแล้วจะต้องประทับใจ
อืม
อื
เช่นเดียวกับการเข้าศูนย์บริการ
ม Signature ของบริการในแบบของพี่แตนคืออะไร
คืออะไรครับ
ที่นี่นะคะให้บริการเรื่องของกระจกรถยนต์เนี่ยถ้าลูกค้ามาติดที่นี่ทานข้าวเที่ยง
ครับ
เราก็จะมีการดูแลเรื่องข้าวเที่ยงนอกจาก
ค่ะ
โอ
กาแฟ
โอ้
ย
้
ใช่แต่อาจจะเป็นข้าวไข่เจียวแต่ก็มีความสุขค่ะลูกค้ามีความ
ค่ะ
ดีเลยครับ
สุข คือดูแลเขาต้องดูแลด้วยใจแล้วสิ่งหนึ่งที่ได้อย่างนี้ด้วยนะคะพี่เชื่อเรื่องของการทำ advertising ทั้งทั้งหลายพี่เชื่อว่าจะไม่ประทับใจมากกว่าคนที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วเอาไปบอกต่อ
อืม
นั่นแหละ Word of
พี่ชื่อ
อืม
Mouth
word of mouth ถูกต้องค่ะแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่
นั่นแหละเออ
word of mouth นะมันเป็น world of mouth ไปแล้วคือมันกว้างไกลและต้อง
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
บอกว่าถ้ายิ่งเขาเข้ามาแล้วเขาประทับใจ
อือหือ
จะยิ่งไปสื่อและยิ่งจะทำให้ feedback กลับมาดี
อืม
ดีขึ้น
มาก
จริงๆ feedback ของลูกค้าในการบริการของเรายังคงเหมือนเดิมยังต่อเนื่องไหมคะ
อ่าแน่นอนค่ะมันไม่มีอะไรที่ยั่งยืนในทุกๆเรื่องถึงแม้เราจะ
ครับ
อืม
ไม่ขยายจะยังมีที่นี่สาขาเดียวก็ไม่มีอะไรยั่งยืนนะคะ
อืม
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราระวังมากที่สุดก็คือเรื่องของเราจะต้องมีการพัฒนาองค์ความรู้ให้กับลูก
ค่ะ
ครับ
น้องเรานะคะเติมเต็มเรื่องของ
ค่ะ อืม
Service Mind นะคะเรื่อง
อืม
อืม
ของการให้บริการกระบวนการในการให้บริการ
ครับผม
พยายามไม่ตกหล่นแต่คืออย่างนี้ไม่มีอะไรที่สำเร็จทุกประการ
ค่ะ
ครับ
เราก็พยายามที่จะทำให้ดีที่สุดโดยวิธีการที่หนึ่งปลูกฝังคนใน
อืม
ครับ
องค์กรให้รู้จักรักคำว่าการให้บริการ
อือหือ ค่ะ
อืม
เช้าตื่นขึ้นมาเราจะมีประชุม Morning Call หน้าแถว
ครับ
อืม
เช้าก็จะเป็นเคารพธงชาตินะคะผู้วิสัยทัศน์วิสัยทัศน์อุดรกระจกเนี่ยเริ่มจากเราเคยเป็นที่หนึ่งเราจะรักษาที่หนึ่ง
อือฮึ ค่ะ อืม
ว่ายังไงเออ
นะคะไปไว้ยังไงแต่วันนี้
อืม
ไปเปลี่ยนไปแล้วนะ
ครับ
วิสัยทัศน์เปลี่ยนไป นอกจากรักษาแล้วเราจะทำยังไงที่จะมีสาขามากที่สุดในภาคอีสานรวมไปถึงสปปลาว
อ
ครับ
คือทุกอย่างต้องมีการปรับเปลี่ยนมันเป็น dynamic
ืม ค่ะ
อา ถูกต้องครับ
ถ้าเรายังคงนิ่งเนี่ยเราบอกได้เลยนะว่าเราตามกระแสไม่ทัน แล้วก็ตามสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปไม่ทันโดยเฉพาะ
ครับ อืออืม
เอ อีซี
อืม
ที่จะเข้ามา
ครับ
แน่นอนว่ามีผลกระทบแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากที่ผู้วิสัยทัศน์พันธกิจสิ่งหนึ่งที่พี่แตนประทับใจและภูมิใจในองค์กรตัวเองมากๆคือค่านิยม
ครับ
นะคะค่านิยมก็คือเอ่อเรื่องของการปลูกฝังให้เขารู้จักคำว่า
อืม
Service above self บริการผู้อื่น
ครับ
อืม
เหนือตนเอง
ค่ะ
อืม
ทำให้ลูกค้าส่งความมอบความไว้วางใจให้โอกาสเราได้บริการ
ครับ
เราจึงมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตทำให้เราอยู่ดี
อาครับผม
อืม
กินดีมีสุขอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมเยี่ยมเลย
โอ้เยี่ยมไปเลย
ใช่
เยี่ยม
ค่ะ
ค่ะ
ไปเลยครับ
กำไรเนี่ยไม่ใช่พี่กำไรนะ
ค่ะ
ครับ
ลูกน้องต้องกำไรนั่นหมายถึงเขามีชีวิตที่ดี
ครับ
กินดีอยู่ดีมีสุข
ครับ
K S M E ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
ล่าสุดผมทราบข่าวมาว่าพี่แตนได้รับรางวัลด้วย อยากทราบว่าเป็นรางวัลอะไรครับ
ค่ะ รางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี นะคะ ซึ่งรางวัลสุดยอด เอส เอ็ม อี เนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยจะมีรางวัลใหญ่ๆอยู่ประมาณ สาม เลเวล
ครับ
ค่ะ
นะคะ รางวัลแรกเลยก็คืออุตสาหกรรมดีเด่น
อือ
อืม
ซึ่งในสอง
หือ
ปีที่ผ่านมาเนี่ย อุดรกระจกได้รับมา ยี่สิบสอง รางวัล
โอ้โหไม่
โอ้โ
โอ้เยอะ
ธรรมดานะ
ฮ
มากเยอะมากเยอะมากค่ะ
คะคุณผู้ชม
แล้วก็อุตสาหกรรมดีเด่นเราเคยได้แล้ว แต่ว่า
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่บอกตรงเลยว่าอยากจะประกวดต่อกับสสว เนื่องจากว่ารางวัลของสสวเนี่ยในการที่เขาเข้ามาวิสิตเราเขา
อือหือ
ครับ
จะบอกว่าคุณมีจุดดีหรือข้อดีอะไร
อือ
ครับ
คุณมีข้อเสียอะไร
หือ
คุณต้อง
อืม
ค่ะ
ไปปรับปรุงอะไร
ครับ
อืม
ซึ่งตรงจุดๆนี้ทำให้เราเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะ
อืม
ค่ะ
คะ รางวัลเป็นเสี้ยวหนึ่ง
อืม
ครับ
ของชีวิต
อืม
แต่แนวทางหรือเข็มทิศในการเดินต่างหากคือสิ่งที่สำคัญที่ทำให้อุดรกระจกจะ
อื ม
success ขึ้นเรื่อยๆนะคะ
โอ้โฮเยี่ยมไป
ค่ะ
ตอนนี้เล่าให้ฟังสุดยอด
เลย
เอส เอ็ม อี โดยสสวเนี่ยเขาประกวดมาแล้ว
ครับ
เจ็ด ครั้ง
ครับ
นะคะ พี่แตนเข้าครั้งที่สี่เนี่ยเป็นครั้งแรก
อืม
ครั้งที่สี่พี่ได้รางวัลชมเชย
ครับ
ห้า หก เจ็ด ได้สุดยอด เอส เอ็ม อี ทั้งหมด
อืมกวาด
โอ้โ
ใช่
เรียบ
ฮ กวาดเรียบ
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 จนถึงวันนี้พี่แตนมีลูกน้องกี่คนแล้วธุรกิจพี่แตนโตมาจากวันนั้น
ค่ะ พี่แตนเริ่มมาจากคน ห้า คน
ครับ
นะคะ และปัจจุบันนี้ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน แล้วก็คาด
อืม
อืม
ว่าจะ สองร้อย ในเร็วๆนี้
ครับ
อืม
นะคะ
ผม
เรามีทั้งหมด หก สาขา
ครับ
อืม
นะคะ อุดร สกล
อืม
สุรินทร์ อุบล เลย แล้วก็
ค่ะ
ขอนแก่น
โอ้โห
ตอนนี้หกสาขาแล้ว
อืม
แล้วก็กำลังจะไปสปปลาวคาดว่า อ่า ปลายปีนี้น่าจะเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
โอ้โฮ
Success ค่ะใช่
แล้ว
ฟังดูแล้วเนี่ยอยากรู้ว่าพี่แตนมี
ค่ะ
ใช่
วิธีวางแผน
โอเค
ในการขยายยังไง
แต่ละ step ของการ
ใช่ครับ
เนี่ยก้าวกระโดดแบบนี้ค่ะ
อะค่ะ อ่า ต้อง ต้องเรียนอย่างนี้นะว่าคนเราต้องพร้อม แล้วก็เงินเราก็ต้องพร้อมในการ
อืม
ค่ะ
ที่จะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ
อืม
อ่า เรื่องของคนก่อน
ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดของอุดรกระจกรถยนต์คือการที่เรามีคน
ครับ
ที่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับเราเนี่ย
ครับผม
เอ่อ เยอะมาก เด็กที่อยู่ร่วมกับเรา
อืม
อืม
เข้าใจเรา
ครับ
อืม
เข้าใจว่าองค์กรเนี่ยต้องการอะไรนะคะการกินดีอยู่ดีมีสุขของเขาคือ
อืม ค่ะ
เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นหัวใจหลักในการดำเนินธุรกิจของพี่
ครับ
ค่ะ
บาทแรกของลูกน้องนะคะ บาทที่สองของธนาคาร เพราะพี่ต้องยืมเงินธนาคารมา
อืม ค่ะ
เออ
ลงทุน เหลือไม่ถึงสลึงเป็นของพี่นั่นคือคอนเซปต์การแบ่งปัน
ครับ ครับ
ค่ะ
อุดรกระจกอยู่มาได้ ยี่สิบ ปี เนื่องจากว่าพี่แบ่งปันคนทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่
ครับ
เด็กอุดรกระจกรถยนต์ได้มากกว่านั้นก็คือสาขาที่ทำทั้งหมด เราเปิดให้ลูกน้องกลายมาเป็นหุ้นส่วน
ค่ะ อ
อ่า
อืม
ืม
นอกจากสมมุติว่าวันนี้เราไปลงทุนเนี่ย
ครับ
เราเงิน เราอาจจะใช้ ห้า ล้าน
ครับ
เมื่อไหร่คืนทุน ห้า ล้านเสร็จปุ๊บ ลูกน้องที่อยู่ประคองให้คืนทุนนั้นจะได้สิทธิ์
ค่ะ
เจ็ดสิบ สามสิบ ทันที
อ
ครับ
นอกจากคุณได้เงินเดือนที่เยอะแล้ว
ืม
คุณยังจะมีส่วนแบ่งจากเรื่องนี้ด้วย
อืม
พี่คิดอย่างนี้ค่ะง่ายๆ
ค่ะอืม
อืม
ลูกน้องมีความสุข พี่มีความสุขนั่นคือ
ใช่เป็นแนวคิดว่าเถ้าแก่ไม่รวยคน
ใช่
อ่าไม่รวยคนเดียว
เดียว ว่าอย่างนั้นเถอะ
เรียนรู้มาจากไหนบ้างอะครับ
เออ
อ่าไม่
พี่แตน
เราต้องมีที่ปรึกษามีอะไร
ไม่คืออย่างนี้ค่ะ มีที่ปรึกษาค่ะ ที่ปรึกษาเนี่ยสำคัญมากๆในองค์กร เพราะบอกเลยว่าวันนี้ไม่ได้ทำงานเอง
อืม อืม
ครับ
นะคะ เตรียมพร้อมในการที่จะเข้าไปสู่ตลาด
อืม
เอ็ม เอ ไอ ต้องไปศึกษาเรื่องของตลาด เอ็ม เอ ไอ ต้องเรียนหนังสือเพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
ครับ
อืม
สี่ คนที่เป็น consult ดูแล Image ดูแลเรื่องการขยายสาขา
อื ม
ครับ
อืม
ดูแลเรื่องการเงิน
ครับ
และก็ดูแลเรื่องของเอ่อ
อืม
ยอดขาย
ยอดอา
ยอดขาย
ดูแลยอดขายคือยอดขายจะต้องเป็นไปตามเป้าหมาย
ครับ ครับผม
ใช่ค่ะ นี่คือ
อืม
สี่ คน นี่คือเรื่องคน
ครับ
ทีนี้อย่างนี้ต้องพูดเรื่องเงินนิดนึง
ค่ะ อืม
ครับ
นะคะ สถาบันที่ดูแลในการที่จะอุดรกระจกจะตัดสินใจลงสาขาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
ค่ะ
สถาบันที่ให้เขาเรียกว่าความช่วยเหลือก็คือธนาคารกสิกร
ครับ
อุดรกระจกเติบโตมาส่วนหนึ่งจาก K S M E Care เนื่องจากพี่แตนไปเรียนเรื่องของการสร้างแบรนด์ โดยอาจารย์
อืม
อืม
สอนจงศรีจันทร์
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะคะตรงจุดจุดนี้บอกเลยว่าทำให้เราเข้าใจเรื่องของการสร้างแบรนด์และโดยเฉพาะตัวเราเป็น
ผม
brand ambassador
อื
ต้อง
ม
อืม
ใส่ใจเรื่องอะไร
ครับ
ค่ะ
คือไม่ได้บอกแค่ว่าคุณไปสร้างโลโก้มาแล้วจบนะ
อืม
อืม
บอกว่าบนภายใต้โลโก้นั้นมี dynamic อะไร
อืม
ครับผม
อ่าค่ะ
คุณจะต้องไปทำให้ตัวตนคุณชัดเรื่อง Service Mind อย่างไรอุ้ย
ค่ะ
อืม
มันลึกซึ้งอ่ะ เป็นศาสตร์และเป็นศิลปะที่ลึกซึ้งมาก
อืม อืม
ครับผม
พอเสร็จแล้วพี่แตนเนี่ยพอได้ปุ๊บเนี่ยพี่แตนก็เอากลับมาสร้างแบรนด์ของเรา
ครับ
พอหลังจากการสร้างแบรนด์พี่เรียนปี
อืม
ห้าสิบ ปุ๊บเนี่ย
ครับ
พี่ไปบ่มเพาะเรื่องสร้างแบรนด์ด้วยตัวเองก่อนเพื่อให้เกิดเขาเรียกว่า
อืม
dynamic โดยตัวเองเนี่ยอีก
ค่ะ
ครับ
สามสี่ ปีเลยนะ
อืม
อืม
แล้วเราก็ได้แบรนด์หนึ่งมา
ครับ
อืม
แล้วมาต่อยอดเรื่องอะไรคะ สาขาที่เกิดขึ้นไงคะ
อืม
นั่นคือ image จากการสร้างแบรนด์ซึ่งมาจากกสิกรล้วนๆ
โอ้โฮ เยี่ยมเลยเนาะ
อืมคือสร้างความแข็งแกร่งขอ่งของเราก่อน
อ่า ใช
ใช่
ที่อุดรก่อน
ถูกใช่
พอเราแข็งแกร่งพอแล้วเราค่อยขยาย
ขยับขยายใช่
ขยาย
แล้วไม่ใช่แค่นั้นเรื่องของ
ใช่
connection
อ้อ
อืม
เมื่อก่อนจะเป็นแบบสวยๆเลิศๆจะเชิดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะไม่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 ขนาดนั้น
<laughs>
แต่คือไม่เข้าใจว่าทำไมจะต้องพูดกับเธอ ฉันทำไมต้องคุยกับเธออะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
เรามาเข้าใจจากคลาสเนี้ยของ K S M E Care
อืม อืมค่ะ
อืม
ว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองทางธุรกิจ
ครับ
ค่ะ
ทำให้เกิดไอเดียใหม่ๆแล้วไอเดีย
อืม
อืม
ใหม่ๆนี่แหละมาต่อยอด
ครับ
มาเพิ่มศักยภาพตัวเราเอง
ครับ
คุณเปิด
อืม
attitude คุณก็จะเพิ่ม
ครับ
attitude
อืม
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในคลาสนี้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของ connection ที่เวลาพี่จะไปเช่าหรือไปซื้อที่ที่จังหวัดไหน
อืม
ครับ
ค่ะ
กสิกรที่ได้ connection ก็จะแนะนำเพื่อนกันนี่แหละค่ะจะบอกตรงนั้นสิตรงนี้สิจะได้ราคาถูกด้วย
ค่ะ อืม อื
โอ้โฮมันเหมือนกับ
ม
อ่า
เป็นอีกแขนขาในการมอ่ง
ใช
location ในการมองธุรกิจให้ด้วยนะพี่แตน
ต้องต้องบอกอย่างนี้นะ connection คำนี้สำคัญ
อืม
ครับผม
มาก
ค่ะ
ใครอาจจะมองไม่เห็นแต่พี่แตนนะได้เต็มๆ
อืม
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะเรียนไว้ขีดเส้นใต้เลยว่า
ค่ะ
คำว่า connection ถ้าคุณไปเรียนหรืออบรมเอออะไรก็แล้วแต่
ครับ
และตัวคุณไม่มี service mind หรือไม่มีรอยยิ้มในการเปิด เพื่อที่จะให้
ครับ
ค่ะ
คนอีกฝั่งฝั่งหนึ่งเข้าถึงคุณอย่าไป
อืม อืม
เพราะนั่นหมายถึงคุณไม่ได้เปิดใจ
คุณบล็อกตัวเองอะเนาะพี่แตนเออ
คุณบล็อกตัวเองแล้วอ่ะมันจะไม่เกิดประโยชน์ แล้วแถมก็จะเหม็นขี้หน้าเราด้วย
ค่ะ <laughs>
ใช่ค่ะ
แทนที่จะเป็น connection ที่ดีนะกลับกลายเป็นดาบฆ่าตัวเราไปเลยนะพี่แตน
อ่าก็มันกลายเป็นว่าถูกค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณมีรอยยิ้ม
ครับ
ลงถามหน่อยยิ้มลงทุนไหม
ไม่เลยนะพี่แตนเออ
ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย แล้วเราได้จากรอยยิ้มอ่ะเยอะแยะมากมาย
เยอะมากครับ
นะคะ สิ่งเหล่านี้ต้องบอกว่าได้จากคลาส
อืม
เค เอส เอ็ม อี Care
อ
โอ้โฮฟังแล้วแบบ
ค่ะ
ืม
happy เลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ สำหรับการทำธุรกิจจนประสบความสำเร็จถึงวันนี้ค่ะพี่แต่
ค่ะ
ขอสามคำที่พี่คิดว่าเป็นหัวใจเลยในการ
ในการทำธุรกิจเลยครับ
คอนเซปต์อุดรกระจกรถยนต์เนี่ย
อืม
จะต้องนึกถึงคำสามคำก็คือกำไรพอใจยั่งยืน
อืม
อืมกำไรพอใจยั่งยืน
กำไร อ่ากำไรเนี่ยไม่ใช่พี่กำไรนะ
ค่ะ
ครับ
อืม
ไม่ใช่พี่กำไรคนเดียว ลูกน้องต้องกำไรนั่นหมาย
ครับ
อืม
ถึงเขามีชีวิตที่ดี กินดีอยู่ดีมีสุขนี่คือลูก
ครับ
อืม
น้อง
ครับ
โอเค
ลูกค้ากำไรหมายถึง
ครับ
ค่ะ
ลูกค้าเข้ามาแล้วได้บริการที่ดี
ค่ะ
สินค้าราคาปานกลางแต่ได้คุณภาพสินค้าที่ดีไปได้
ครับ ครับ
service ที่ดีไป
ครับผม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็คู่ค้า เรามีคู่ค้าอย่าไปเอาเปรียบเขาอย่าไป
ครับ
อืม
ดึงเช็คเขาอย่าไปทำให้เขาเช็ค
อืม
อืม
เด้งนี่คือกำไรลูกค้าพอใจลูกน้องพอใจ
ค่ะ อืม
ครับ
คู่ค้าพอใจสุดยอด
จบ
จบ
นี่คือเรื่องที่หนึ่ง
ยั่งยืนแน่นอน
เลย
อย่าใจแล้วอย่างนี้นะคะไม่ใช่แค่ดูแลแค่คน
ค่ะ
ครับ
สิ่งแวดล้อมสังคม
ครับ
มีแล้วต้องแบ่งปัน
อ่า
อ่า
อืมคืนคืนกลับสู่สังคมบ้าง
ไม่ใช่ว่าคืนกลับสู่สังคมว่าโดยเฉพาะอุดรกระจกรถยนต์เนี่ยมาอาศัยผืนแผ่นดินอุดรธานีอยู่
ครับ
เราได้อะไรจากตรงนี้มากมาย
ครับ
เราควรจะตอบแทนกลับให้กับแผ่นดินผืนนี้
ครับ
ไม่มากก็น้อยนะคะเราก็ทำกิจกรรมทุกปี
ครับ
ซี เอส อาร์ ทุกปีซี
ครับ
เอส อาร์ เด็ดๆของเราก็คือที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้าคือ ลูกค้าที่กำลังจะเดินทางสงกรานต์
อืม
ต้องเช็ครถ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
น้ำรั่วน้ำซึม
อืม
มาเลยค่ะ
อืม
เจ็ดวันเปลี่ยนฟรี
โอ
อ
อื้
ยื
มใช่
ม
เยี่ยมไปเลยครับ
ค่ะมันจะทำให้องค์กรเกิดความยั่งยืนโดยปริยายไม่ได้ปรารถนาความมั่งคั่งปรารถนาความมั่นคง
อืม
อา
อื
ค่ะ
คือมันจะอยู่ได้ในระยะ
ม
ใช่ถูกค่ะ
ยาวเพราะว่ามั่งคั่งบางครั้งแบบมันมาแป๊บเดียวแล้วมันก็
ฉาบฉวยแล้วก็
เออเดี๋ยว
หมดไปอะนะพี่
จะไป
ฉาบฉวยมาแป๊บ
แต่นะเออแต่
ใช่ค่ะ
อืม
มั่นคงนี่คือแบบ
หวังว่าจะอยู่ยงคงกระพัน
อืม
<laughs>
ค่ะ
ค่ะก็ให้ฟังถึงขนาดนี้แล้วอะเริ่มอยากจะเห็นแล้วไอ้ที่พี่แตงว่า
ค่ะ
Product ใช่ไหมหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
เออไม่คือแบบ service mind ที่ดีเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
การบริการที่แบบถึงใจถึงพอใจสะอาดทุกอย่างเป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นยังไง
พาทัวร์หน่อยสิพี่
ได้ค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมจ้า
ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับ
ป่า ติดฟิล์มราคาเท่ากัน
ครับ
แต่ที่นี่ติดในห้องปลอดฝุ่น
อ
มีแอร์
อืม
ืมค่ะ
เราให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าจริงๆ
ครับ
ค่ะ
K S M E ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
เชิญค่ะเชิญค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ค่ะพี่แตงก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะเนี่ย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่ก็คืออุดรกระจกรถยนต์นะคะ
ตรงนี้อืม
ครับผม
ค่ะ
first step เลยลูกค้าเดินเข้ามาเนี่ยจอดรถปุ๊บแล้วก็จะมีเด็กเนี่ยวิ่งไปรับแล้วก็ถามว่ามีความประสงค์ในการที่จะเข้ามาอุดรกระจกเพื่อรับบริการ
อืม ครับผม
ด้านใด
อืม
อืม
นะคะพอเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมาแยกประเภทลูกค้าว่า ลูกค้าต้องการมาติดฟิล์มก็ไปทางนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีส่วนในเรื่องของการติดกระจกเนี่ยเราก็จะทำเรื่องของเอกสารให้จบกระบวนการนี้
อืม
ครับผม
แล้วก็จะเชิญลูกค้าเนี่ยไปนั่งห้องห้องพักลูกค้า
อืม
ครับ
นะคะ ก็จะมีอินเทอร์เน็ตทีวีดูแล
ค่ะ
คือบริการครบหมดนั่น
ขนม
อ
แหละ
กาแฟทุกอย่างเลย
ืม
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างที่เล่าให้ฟัง
อา ครับ
ค่ะ
ถ้าเที่ยงก็ทานข้าวด้วยกัน
อ
อืม
ใช่ค่ะ
ืม
เยี่ยมเลย
แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ เรานอกจากเรื่องของกระจกรถยนต์ด้านนู้นนะคะเดี๋ยวพาไปชมกันเลยดีกว่า
ครับ เออ ผมเห็น
เออ
มันจะมี glass coating ทำไมคันคันหนึ่งตั้ง
แวบ ๆ อะไรเนี่ย ครับ
เจ็ดแปดหมื่นคะเนี่ย ไปดู
อืม
ค่ะ
กันเชิญ
ครับผม
โอเค
ค่ะ
ครับ
ไป
ตอนนี้นะคะแตงก็พาน้องสองคนเนี่ยมาดูเรื่องของกรรมวิธีในการติดฟิล์ม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
กรองแสง
อืม
อุดรกระจกรถยนต์ส่วนหนึ่งที่เราทำฟิล์มและเราทำได้ดี
ครับ
มากๆ หรือลูกค้าให้การตอบรับมากๆ เนื่องจากอย่างนี้ค่ะ ติดฟิล์มราคาเท่ากัน
ครับ
แต่ที่นี่ติดในห้องปลอดฝุ่น
อ
มีแอร์
อืม
ืมค่ะ
เราให้สิ่งที่ดีที่สุดกับลูกค้าจริงๆ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
รถทุกคันอยู่ในห้องแอร์พี่อา
ใช่
ค่ะ
<laughs> คิดดูสิ
เราเป็น เราเป็นเจ้าของรถเรารู้สึก
นะ
แหม เนาะ
อ่าค่ะ
นิด
ค่ะ
ไฮโซ
หนึ่ง ๆ
ใช่ใช่
อ่ะ
เออ
ใช่มันมันมันเหมือนกับเราดูแลรถของคุณเหมือนกับเขารถของเรา
ครับ
นั่นคือสิ่งที่เราได้มาจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ อ่า
เดี๋ยวด้านนู้นนะคะ จะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
glass coating ไปชมกันค่ะ
โอเค
ครับผม
ไปค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์
ครับ
อืม
นะคะ โดยปกติแล้วลูกค้าที่จะเอารถมาเคลือบแก้ว เคลือบแก้วนี่จะมีสองระบบ
ค่ะ
อืม
ระบบที่ทาและกับระบบที่ใช้พ่น
ครับ ครับผม
นะคะตรงจุดนี้จะต้องเตรียมพื้นผิวในการที่มองเนี่ยเราจะต้องมองให้เห็นทุกอนูของมัน
ค่ะ อืม
เพื่อที่
อืม
อืม
จะทำให้รู้ว่าเราควรจะต้องเก็บจุดไหนก่อน ก่อนที่จะทำให้เคลือบแก้วไปทาบอยู่บนพื้นผิวของตัวรถ
อืม
ซึ่งสำคัญมาก
อืม
สำคัญเนาะ เพราะมันเก็บทุกจุดทุกรายละเอียดเลยอะ
ๆ ใช่ใช่ค่ะ
คือถ้ามันมีรอยนิดหนึ่งปุ๊บ เคลือบแก้วก็ไม่ได้อาใช่ครับ
ลูกค้าก็ไม่ประทับอ่าใช่แล้วก็ไม่สวยงามนะคะแล้วก็เหลืออีกจุดสุดท้าย
ใช่ครับ
เรื่องกระจกรถยนต์
ไฮไลท์
เดี๋ยวพาไปชมกันด้านนู้นเลยค่ะเชิญเลย
อา ได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ถึง station ไฮไลท์ของเราแล้ว
โอเคค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็อันนี้คือกระจกนะคะซึ่งก่อนที่จะนำมาวางตรงนี้
อืม
เราจะต้องมีการเช็คเรื่องของเขาเรียกรอยขีดข่วน
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของเอ่อมีอะไรที่เป็นอะไรที่ไม่สวยงามบนนี้ให้
อืม
อืม
เรียบร้อยก่อน มีจุดแตกไหมนะ
ครับ
อืม
คะ หลังจากนั้นก็มาดูตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีการเตรียมพื้นผิวเรื่องตัวถังเนี่ยไว้รอแล้วนะคะ
ค่ะ
พร้อมที่จะ
อืม
นำกระจกแผ่นนี้มาติดบน
ค่ะ
บนรถคันนี้
บนรถอือ
ครับ
แต่แต่ค่ะ
หือค่ะ
ก่อนที่จะมาติดเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตกลับมาดูที่
ค่ะ
อืม
กรรมวิธีในการความเป็นมืออาชีพของอุดรกระจกอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ในการซีลกาวเพื่อที่จะตั้งโพลียูเรเทนบนนี้เนี่ย
อืม
ค่ะ
จะต้องมีความ stable
อืม
ครับ
นะคะ ซึ่งจะทำให้ตรงนี้เวลาเราไปวางปุ๊บ curve มันจะเท่ากัน
อืม
พอ curve เท่ากันจะไม่เกิดรั่วซึม
อืม อืม
อา
อ่า
ท้ายสุดค่ะพี่แตน
ค่ะ
อยากให้พี่แตนช่วยฝากแง่คิดดีๆให้กับคนที่มีความฝันอยากจะสร้างธุรกิจของตัวเอง
ค่ะ เอส เอ็ม อี นะคะ ในฐานะที่พี่แตนเป็น
อืม
เอสเอ็ม
ครับ
อี พี่แตนขอพูดเรื่องของ เอส เอ็ม อี นิดนึงว่า การที่คุณจะเป็น เอส เอ็ม อี คุณอย่าได้ไปกลัวเรื่องของอุปสรรคหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะเกิดในอนาคต
ค่ะ
ซึ่งเรายังมองไม่เห็น
ครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่คุณจะทำได้คือการปรับตัว
ครับ
อืม
วันนี้ต้องดีที่สุดเพื่อที่วันพรุ่งนี้จะต้องดียิ่งขึ้นขึ้นไป
อืม ครับ
แต่ถ้าวันนี้เราปล่อยปละละเลย
อืม
วันนี้เราไม่ดีแล้วปุ๊บเนี่ย
อืม
ในอนาคตหรือวันแค่วันพรุ่งนี้
อืม
ครับ
ก็วิ่งตามคนอื่นไม่ทันแล้ว
อา
นะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการปรับตัว
อืม
ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องสิ่งที่สำคัญที่สุดของ เอส เอ็ม อี
อืม
ครับผม
นะคะ อย่าได้กลัวกับอะไรที่ยังไม่เกิดขึ้นปรับตัว
ครับ
อืม
ให้ดีที่สุด เมื่ออะไรมากระทบเราก็แล้วแต่
ค่ะ
เราจะสู้ได้เราจะแข่งขันได้
ครับ
อืม
เราจะไปต่อ โดยที่ไม่ต้องหิ้วกระเป๋าออกจากบ้าน
อืม
เอ เอฟ อะไรประมาณนั้น
<laughs> โอเค
ใช่ค่ะ
<laughs>
เยี่ยม
เชื่อ เชื่อว่าทุกคนทำได้
โอ้
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่แตน
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
พี่แตนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ น้องก้อยครับ เรามาสรุปแง่คิดในการทำธุรกิจจากพี่แตนดีกว่าที่เราได้วันนี้
ค่ะพี่อะ อืมพี่แตนนี่สุดยอดจริงประทับใจก้อยว่าหัวใจของธุรกิจของพี่แตนเนี่ย
นะครับ เริ่มจาก ครับ
สำคัญที่ข้อมูลพี่อา
ครับผม
อย่างที่แกบอกว่าแกทำเอ่อ item ของสินค้าเนี่ยเป็นแสนเลยนะ
อืม ครับ อืม
เออเพื่อให้มั่นใจว่าเวลาแกนำตัวเลขเหล่านี้มาประมวลผลใช้งานในการวางแผนเนี่ย
ครับผม
มันจะแม่นยำมากเขาจะรู้ว่าตัวไหนทำกำไร
อืม ครับ
ตัวไหนกำไรน้อยตัวไหนควรจะ
อืม
push ตัวไหนควรจะผ่อน
ครับผม
เนี่ยเป็นเอ่อการวางแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาธุรกิจที่ก้อยว่าน่าประทับใจมาก
มันคือเหมือน springboard อะเนาะ รู้ Data ข้อมูลแล้วก็ทำธุรกิจในในอนาคตได้
อืม ใช้ข้อมูลอย่างฉลาดจริงๆ
ใช่ครับ
อืม
ในส่วนของพี่อานะครับที่ประทับใจเลยเนี่ยคือเรื่องของการสร้างแบรนด์
ค่ะ
คือพี่แตนไม่ได้มองว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยจะสร้างในระยะเวลาเพียงแค่ สองสาม เดือน หนึ่ง ปีหรือว่าเพียงแค่การออกแบบโลโก้เพียงหนึ่งตราสัญลักษณ์เท่านั้นเอง
อืม ใช่ค่ะ
แต่พี่แตนหมายถึงว่าการปรับภาพลักษณ์และอีกที่สำคัญเลยนะ
อืม
คือการรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่นด้วย
ค่ะ
เพื่อที่จะปรับแนวคิดในการสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ตัวเองเนี่ยให้เหมาะสมนะครับ สองแง่แง่คิดดีๆเนี่ยที่เราได้เนี่ยอิ่มใจมาก อิ่มสมองที่สุด แล้ววันนี้นะครับน้องก้อยเวลาก็แอบเสียดายหมดลงเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ยังไงสัปดาห์หน้านะครับ
ค่ะ
พบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับ กับ Dream Chaser นะครับ
ค่ะ
แล้วพบกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ